Good morning from เมือง Mandello เป็นเมืองที่บุ๋มเขาอยู่ที่นี่นะคะ เมื่อคืนเรามานอน ที่ห้องของบุ๋มเย็นสบายมากเลยวันนี้เออวันนี้อากาศหนาวนะคน เพราะว่าอันนี้มันอยู่ใกล้ทะเลสาบเนาะอากาศมันก็เลยเย็นกว่ามิลาน เดี๋ยววันนี้เจ้าถิ่นเขาจะพาไปไหนนะ พาไปกินอาหารเช้า ซึ่งร้านเนี้ยเขาได้รับรางวัลเกี่ยวกับทำการทำพวกเบเกอรี่อะไรพวกเนี้ยค่ะ ดู ก็คือที่นี่ติดทั้งภูเขาแล้วก็ติดทะเลสาบนะคะ ดูดิหิมะเลยอ่ะ ยังเป็นหิมะอยู่เลยนี่ก็คือน้ำที่มันไหลมาจากภูเขาเนาะ มันก็จะไหล มา เป็นเมืองเล็กๆนะคะ Italian style จู ค่ะ ความเงียบ ที่นี่ Buongiorno <laughs> เงียบมาก เราจะเดินไปร้านกาแฟกันนะคะทุกคน มันดาโลฉันจำชื่อได้ละ ดูสีสัน มันเดโล ร้านนี้นะคะที่บุ๋มบอกว่า กาแฟอร่อยแล้วได้รับรางวัลพวกเบเกอรี่ Patisserie Patisserie Oh my god ดู อลังการเค้ก มากเลยอ่ะ โอ้ สุดยอดมาก ละลานตามากทุกคน บรรยากาศภายในร้านทุกคน นี่มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน เป็นครัวซอง
Una alla, cioè col prosciutto, col pesce, col tonno e gamberetti. Buongiorno.
ทุกคนอันนี้ก็คือเราสั่งอเมริกาโน่นะเห็นปะแต่ว่าเขาทำมาเป็นเอสเปรสโซ่ให้อ่ะ แล้วก็เขาก็เอาน้ำเปล่ามาให้เราว่าเราจะกินจืดหรือกินเข้มอะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ เออเพิ่งเคยเจอ อันนี้นี้ก็ใส่เข้าไปเลยจ้ะ เพราะว่า เออที่ไซส์อิตา <laughs> Italian size Italian size โอเคป่ะ เพราะไม่งั้นมันน่าจะแรงอ่ะ อันนี้ก็คือที่เราสั่งไป มันมีเยอะจังเลยวะครัวซองเนี่ย เคนสั่งอันนี้นะคะ เพราะว่าหิวมาก ต้องการกินเยอะๆ อันนี้ก็เป็นเหมือนพวก แฮม ชีสบ้านเขา แต่เขาก็ ไม่ตัดแล้วก็ไม่มีมีดเหรอวะ <laughs> ทุกคน ทุกคนคืออันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่ว่าพอไปอุ่นแล้วอร่อยมาก
เหมือนแซนด์วิช
อร่อยมากเนาะ อร่อยเนาะ
เออกินกิน
อร่อยมาก อืม ทุกคนจะบอกว่าร้านนี้คือดีเบเกอรี่ดีมากตะกี้ที่กินเนาะอร่อยมาก ใครมาเมืองอะไรนะ มันโล
Del Lario.
อืมอะไรมันมันยาวต้องมาร้านนี้ทุกคนคือมันอร่อยคนเยอะคนเข้าตลอดเวลาอร่อย ให้ดูอีกรอบสีสันคือแบบ กาแฟเขาก็สุดยอดทุกคนนี่ โอ้ my god <laughs> โอ้ ดูดิ มันแบบเยอะมาก ให้ดูชื่อร้านอีกรอบหนึ่งก็คือร้านนี้นะคะ เผื่อใครจะมา ให้ดูบรรยากาศของเมืองนี้นะคะ เมืองเล็กๆ แต่ว่า เนี่ยเห็นป้าตามร้านคนแน่นเป็นวัยเกษียณ ไม่ต้องทำงาน ใช้ชีวิตอย่างเดียว <laughs> ใช้เงินแล้วก็ใช้ชีวิต บรรยากาศ เนี่ยเหรอ ร้านนี้เหรอ ร้านไหนร้านนี้เหรอ อ๋อ ร้านนี้นะคะ บุ๋มบอกว่าครัวซองอร่อย แต่ตะกี้ก็คือสุดยอดแล้วนะ อร่อยจริงมากจุกเลยดูดิ
อำเภอเมื่อก่อนหนูไม่ได้ร้าน
เออ ชอบแบบเมืองเล็กๆอย่างนี้นะ มันดูไม่วุ่นวาย ทุกคนใช้ชีวิต ให้ดูบรรยากาศด้านหลังอะค่ะ ด้านหลังติดภูเขา ด้านหน้าติดทะเลสาบ อันนี้ติดรถไฟนะคะ ทุกคนก็ยังต้องรออยู่ตรงนี้ เจ้าบ้านพาเราเดินทัวร์นะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ เดินกันค่ะ นี่เราจะไป lake ใช่ไหมไปทะเลสาบกันนะ ชอบความ ตึกราบ้านช่องสีสัน อืม โรแมนติกเวล่า ดูดิบ้านหลังนี้ก็สวย ต้นไม้มันเป็นสปริงนะคะ มันก็เลยเพิ่งงอก ดูดิ เนี่ยชอบความเป็นแบบนี้มากเลย น้องหมาไปตรงนู้น <laughs> ข้างบน เลี้ยงบนบ้านนะคะหมา เป็นดอกสีม่วงด้วยความที่ว่า สภาพท้องฟ้ามันไม่เอื้ออำนวยมันก็เลยมองไม่เห็น สงสารเดินไปนู่นนะเจอ อากาศเย็นมากวันนี้ สิบสี่ องศากำลังดี ยินชอบอากาศเย็นมากกว่าอากาศร้อน อากาศร้อนคือมันทรมานเดินแล้วเหนื่อย เย็นก็คือหนาวแค่เดินแต่ก็ วอร์ม ข้ามไปละ ดูดิ เห็นปะดอกที่ให้ดูตะเกียบตรงนี้ สวยมากเลย ชอบมากเลยบรรยากาศ จะเดินทะลุทะเลสาบ เราจะไม่ไป Lake Como แล้วทุกคนเพราะที่นี่ก็คือคล้ายๆกันหมดเลย <laughs> เพราะนี่มันก็มาจากทะเลสาบโคโมปะมันชื่อทะเลสาบโคโมใช่ไหม
ทะเลสาบอันเดียวกัน
เออมันเป็นทะเลสาบอันเดียวกันแค่ว่าต่างชื่อเมืองแค่นั้นเอง แต่คนก็นิยมไปที่ Lake Como แต่เราจะไม่ไปละเราคิดว่าเราโอเคละกับแถวนี้อ๋อ Ristorante <laughs> แปลว่าร้านอาหาร restaurant อ๋อเหรอ Ristorante ร้านอาหาร Lake ก็อยู่ตรงนู้น เดินไปได้ปะได้ปะบุ๋มเดินได้ปะใครเหรออันนี้คือเป็น lake เดี๋ยวเราไปเดินทางนู้นดีกว่า อันนี้เป็นแบบย่านเมืองเก่าอย่างงี้ป่ะบุ๋มสวย ย่านเมืองเก่าเห็นบรรยากาศทั่วไปทุกคน สวยงาม แต่ว่าด้วยความที่มันหนาวฟ้ามันเลยไม่เปิด อุ้ยมันดูเงียบมากมันมันไม่มีคนอยู่แล้วใช่ป่ะตรงเนี้ยอ๋อยังมีคนอยู่อยู่ นี่ก็เป็นทะเลสาบ
จะนั่งไหม
สวยอะเงียบ ถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะผมบอกคนจะเยอะ ถ้าเป็นหน้าร้อน ฟ้ามันไม่ค่อยเปิดไงไปภูเขาโน่น เมืองเงียบๆเดี๋ยวน้องเป็ดน่ารัก น้องเป็ด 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 เขามีเรือข้ามฟากข้ามไปไหนอะเรือ อ๋อ เวลาโจเรือข้ามฟากนะคะ <laughs> น้ำมูกไหลบรรยากาศคือเย็นดี เงียบด้วยไม่มีคนเลยทุกคน นี่ก็เหมือนที่ Lake Como นะคะ ใช้ทะเลสาบเส้นเดียวกัน แต่ว่าคนอาจจะไม่เยอะเท่าที่นู่น ชิวๆถนนที่นี่คือ ไม่ไหว <laughs> จะเคลียร์วันนั้นกลัว นี่นะคะขับเลียบหาด อันนี้เราจะเข้าไปในเมืองเลโก้อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะอุ้ยดูอย่างใหญ่ภูเขาอะดีนะบรรยากาศอุ๊ยสวยมากเลยฟ้าไม่เปิดเลยภูเขาปกคลุมเอ้ยไม่ใช่เมฆปกคลุมภูเขาสวยมาก เลยทุกคนดูนี่ ทะเลสาบนะคะ อันนี้แบบถ่ายแบบในรถมันก็จะอาจจะ เร็วๆนิดนึง อันนี้ให้กลับมาดูเมือง เลโกอีกรอบเพราะเมื่อวานมันมืดๆแต่วันนี้คือดูแบบ เห็นไหมคะ สวย เงียบ